รถเกี่ยว dc หกสิบ นะครับ ตัวนี้ติดอุ้มมาด้วยนะครับ ขายกันถูกๆลูกค้าฝากขายนะครับ สนใจดูรถอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ระบบเลี้ยวระบบเร็วดีนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่าย ลอง ถอยออกไปเลยพี่ ลองระบบไปหน่อย ระบบเร็ว เปิดนวดถอยออกไปยาวๆหน่อยพี่พี่ ทดลองให้หน่อย เปิดตู้เปิดอะไรหน่อย เปิดทำงานให้หน่อย เดินยาวๆหน่อย แท็กดีโรลเลอร์แตกสักสองตัวนะครับแท็กยางดี ขายกันไม่ถึงแสนนะครับสนใจลูกค้ารถบ้านลูกค้าฝากขายนะครับ ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ อันนี้มันติดโซ่ตกนะครับ โซ่ตกพันกัน ดับแล้วสตาร์ทให้ใหม่ดู เดี๋ยวลองสตาร์ทดูใหม่นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่าย สตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่มนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคา ตัวนี้ มีอุ้มเรียบร้อยระบบใช้งานได้ทุกอย่างนะครับแต่งทำเอานิดหน่อยสีสันไม่ค่อยสวยใช้งานได้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ มาดูรถทดลองขับต่อรองกับลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ผมไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีคันนี้รถเกี่ยวลูกค้าบ้านฝากขายดูรถที่ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ